สวัสดีครับ ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมต่างๆนะครับ ดูตำหนิเก๊แท้ดูราคาค่าตลาดนะครับ ดูว่าช่วงนี้ราคา พระที่ทำรีวิวเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูจุดเก๊แท้จุดอ่อนเหรียญนะครับ แล้วก็รับเช่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ เรามารับชมกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ มหาชัย ก็หลวงพ่อสุด ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ สายเมตตามหานิยมโชคลาภแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แต่ว่าท่านจะโด่งดังไปทั้งเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เหรียญนี้ออกปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อสุดวัดกาหลง เหรียญนี้เป็นบล็อกนิยมสุดเป็นบล็อก A นะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยประกอบไปด้วยจะมีการจำนวนอาจะมีการสร้างนะครับ เนื้อทองแดง เนื้อนวะ เนื้อทองอ่าเนื้ออัปปาก้านะครับทองแดงนวะอัปปาก้า เนื้อเงินนะครับ ส่วนทองคำเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนเนื้อนวะนะครับ ก็จะมีโค้ด นะแล้วก็ไม่มีโค้ดก็เคยเจอก็ไหลทองนะครับอัปปาก้ามีโค้ดแล้วก็ไม่มีโค้ดเนื้อเงินนะครับมีโค้ด ที่หน้าอกนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้เป็นบล็อก A บล็อก A ดูยังไง เดี๋ยวผม ดูชี้จุดใหญ่ๆให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ ก็ คนถามกันไม่เยอะนะครับผมก็เลยมาทำให้ใหม่ เอาให้ชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คนส่งมาเยอะมากนะครับ บล็อก A นะครับ เราดูภาพไกลๆก่อนนะ สังเกตที่ปาก นะครับ สังเกตที่ใบหน้า สังเกตขอไปนะครับ ดูที่ปาก ซอกแขน แล้วก็เส้นแตกตรงเข่า นะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูก่อนนะครับ เรามาดู ซอกแขนก่อน ซอกแขนจะต้องไม่มีเส้นขีดเนาะ สองเส้น แขนไม่แตกนะครับ ดูดีๆนะครับ บางคนพี่ๆบางท่านอ่าบางคนเนี่ยเขาไปเกาออกนะครับ ไม่ให้มีรอยเลยนะ เกลี้ยงๆนะครับ ตรงซอกแขน ตรงหัวเข่า หัวเข่า ก็จะไม่มีเส้นแตก เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าถ้ามีเส้นแตกจะอยู่ตรงไหน ถ้ามีเส้นแตกจะอยู่ลักษณะเนี่ยนะครับ จะมีเส้นแตกออกมา หลวงพ่อสุดปีหนึ่งเจ็ดก็จะมี เอ บี ซี นะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อก A ก็คือไม่แตกเลย พูดกันง่ายๆนะครับ ภาษาชาวบ้านก็คือไม่แตกเลย เห็นไหมจะเป็นเกลี้ยงๆเลย ไม่มีเส้นแตกเลย แล้วสังเกตนะครับ ดูที่ ในปากหลวงพ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมลงไปหน่อยนะ ดูที่ในในปากหลวงพ่อ เห็นไหมครับ ดูดีๆ เห็นไหม ถ้าใครเห็นคอมเมนต์ก็มาบ้างนะครับ พยายามจะซูมให้ชัดเจนที่สุดแล้ว ดูในปากนะครับ เหมือนเขาจะมีขีดอยู่สองขีดอะเหมือนมีฟัน เขาบางคนเขาเรียกว่าหลวงพ่อจะมีฟันอยู่ ผมพลิก ให้ดูดีๆ เห็นไหมครับ นี่นะจะเห็นอยู่นะ ส่วนใหญ่ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จมูกเนี่ยก็จะโดนกับทุกเหรียญ จะโดนแบบนี้ทุกเหรียญ นะครับ ทีนี้เราแยกบล็อกแล้วนะครับ เรามาดู ว่าเหรียญแท้เขาดูยังไง อันดับแรกเลย นะครับ ผมจะไล่ให้ ตั้งแต่หน้าเหรียญเลยนะครับ ดูที่ใบหน้าหลวงพ่อ จำใบหน้าหลวงพ่อแม่นๆนะครับ จำใบหน้าหลวงพ่อแม่นๆ แคปไว้ดูได้นะ ใบหน้าหลวงพ่อเนี่ยต้องแบบนี้เท่านั้น นะครับ แบบนี้เท่านั้น โดยเฉพาะเลย นะครับ เท่านั้นเลย เพราะว่าของปลอมเนี่ยเขาแกะบล็อกใหม่ นะครับ ต้องใบหน้าแบบนี้เท่านั้นเลย ย้ำนะ จมูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะโดนกับทุกองค์นะครับ แล้วทีนี้เรามาดู ไล่พื้นเหรียญหน่อย พื้นเหรียญ เราดูผิวเผินเนี่ย เห็นไหมครับ เขามีผดเหมือนจะไม่ตึงนะครับ เผินจะไม่ตึงนะ แต่เราลองลงกล้องลึกๆลงไป เราเห็นรายละเอียดของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างจะสวยอยู่ จะมีกระแสปั๊มเป็นวิ่งเส้นน้ำตกลงมา เห็นไหมครับ เป็นกระแสปั๊ม แม้ตรงข้อศอกเนี่ย ก็ยังมีเส้นขีดๆเห็นไหมครับ สี่ขีดห้าขีดเนี่ย เหรียญเนี่ย เรามองด้วยผิวเผินเหมือนเหรียญเขาจะไม่ค่อยตึงเหมือนจะเป็นผด แต่เราลงมองมองลงไปผ่านผดนะครับ เราจะไม่มองผด เราจะมองที่กระแสปั๊ม เห็นไหม ผมพลิกทางนี้ คำว่าที่ระลึก ลอลิงเห็นไหมครับ มีเส้นชัดเจนเลยนะ คมมาก ไม่ก็ตรงยันตรงนี้ก็ได้ มีตรงข้อศอก เส้นคมนะ พื้นเหรียญ เห็นไหมครับ ดูตรงตรงตรงเสือตรงขาเนี่ยนะครับ เส้นคมมากเลยนะ เหมือนจะไม่คม แต่เราดูรายละเอียดเนี่ย โอ้เส้นคมนะ คมนะครับเนี่ย มีเส้นตรงนี้เห็นไหม ชัดเจนนะ พระนะครับ เราข้ามเรื่องผิวไป เราดูผิวหน่อย ผิวเนี่ยเป็นทองแดงลมดำนะครับ แต่เหรียญเนี้ยค่อนข้างจะลมอ่อนหน่อย จะออกน้ำตาลนิดๆนะครับ ก็เนื่องจากน้ำยาอาจจะโดน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดน โดนเร็วไปหน่อยนะครับ เอาขึ้นเร็วไปหน่อย นะ สีผิวก็เลยจะออกน้ำตาลเข้มๆจะออกดำมาแหละนะครับ ตัวจริงก็ออกดำจะออกเจอแสงแล้วจะออกเข้มๆหน่อย นะครับ เราดู เราดูรูเจาะ จำรูเจาะแม่นๆนะนะครับ รูเจาะเชฟห่วงเป็นเหมือนโดนัทนะครับ เรามาดูหลังเหรียญ นะครับหลังเหรียญเรามาดูรูเจาะก่อนอันดับแรกช่องผมนะครับเรื่องรูเจาะเหรียญเนี่ยเราให้ความสำคัญมากๆเลย เราอาจจะช้าหน่อยนะคลิปนะครับ รูเจาะเล็กๆนะครับ ฟิตฟิตมี เนื้อเกินเล็กน้อยธรรมชาติเจาะจากด้านหน้าทะลุมาด้านหลัง ส่วนใหญ่ก็จะเจาะด้านหน้าทะลุด้านหลัง ดูตรงกระหนกนี้หน่อยจำกระหนกเป็นแม่นนะครับ กระหนกเนี่ยจะเป็นสองขยัก บางคนเขาเรียกว่าเกี่ยวติดนะครับ สองขยักนะจะมีคล้ายๆรอยตะไบที่ขอบเหรียญ จริงๆแล้วพอสุดปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยเอาพูดกันง่ายๆนะครับก็จะจะดูเบสิกเหรียญดูไม่ยากนะครับ ดูพื้นหลังเหรียญ หลังเหรียญเนี่ยก็จะด้านหลังเนี่ยจะไม่เป็นผดเหมือนด้านหน้านะครับจะไม่เป็นผดเหมือนด้านหน้า ดูสีมีกระแสปั๊มไหม ผมขออนุญาตพลิกดีๆ โอ้นี่ครับเราดูผ่านยันตะกร้อลงไปเนาะ จะเห็นเส้นน้ำตกวิ่งลงมา เราดูผ่านยันตะกร้อลงไปนะ จะเป็นเส้นบางๆวิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่าง เดี๋ยวพลิกดีๆให้เห็น เห็นอยู่นะครับเส้นบางๆวิ่งลงมาจากด้านล่าง แล้วเรา มาดู ลักษณะ การตัดเหรียญ นะครับเราพลิกหลวงพ่อไปทางซ้ายมือเราก่อน ผมจะดูตรงนี้ประมาณที่เลขห้านาฬิกาที่สี่เลขสี่นาฬิกาแล้วกัน จำตัวตัดแม่นๆนะครับมีตัวตัดเดียวเนาะ แบบนี้เท่านั้นเลยครับเนื้อทองแดง มีฟันครึ่งหนึ่งไม่มีฟันครึ่งหนึ่งนี่เราดูไกลๆก็ได้ ตอนนี้จะมีฟันมีเขี้ยวอยู่ให้จดจำ หรือพลิกหลวงพ่อไปทางขวามือเรา ประมาณเลขแปดนาฬิกา นี่ครับเป็นฟันใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยเป็นแท่งๆๆๆอย่างนี้เลย นี่ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนจุดจ่ายตังของใครๆหลายๆคนที่เขาดูมาตรฐานสากลนิยม นะครับ ที่เขาดูกันเนาะจุดจ่ายตังค์ได้เลย เล่นไม่ยากนะครับ ถามว่าจุดอ่อนเหรียญนี้นะครับหนึ่งเลยส่วนใหญ่ จมูก นะครับก็จะต้องโดนแบบนี้ทุกองค์ นะครับหรือว่าจะดูตัวตัดนี้ก็ได้ ดูตัวตัดนี้ก็ได้ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ อาจจะโดนแสงเยอะอาจจะออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆทองแดงรมดำเล่นไม่ยากนะครับ ปัจจุบันนะครับราคาหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ยอยู่ที่หลักหมื่น กลางนะครับหลักหมื่นกลางๆนะแต่ถ้าสวยๆก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห้าหมื่นขึ้นลงดีกว่านะครับห้าหมื่นขึ้นลงใครมี เราก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับมีทั้ง Facebook ไลน์ YouTube อะไรนะครับมีช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดปีพศสองพันสิบเจ็ดนะครับเนื้อทองแดงนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนนะครับใครที่อยากมีอาชีพเสริมก็เข้ามาดูได้นะครับผมมีไลฟ์ทุกสองทุ่มของทุกวันนะครับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ